เราไปดูเรื่องราวของโฮปเด็กชายชาวไนจีเรียที่ถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านนะครับพ่อแม่ก็ยังไม่ยอมรับเลยล่ะครับเพราะว่าเชื่อว่าเป็นกาลกินีที่นำโชคร้ายมาให้หมู่บ้านเป็นภาพสะเทือนใจเมื่อ1 ปีก่อนนะครับถ้าเราจะเห็นภาพที่เผยแพร่นางอันจาลิงเกรนโลเวนเจ้าหน้าที่องค์กรการกุศลชาวเดนมาร์กกำลังป้อนน้ำดื่มจากขวดให้เด็กชายชาวไนจีเรียคนนี้เนี่ยแหละครับตอนนั้นโฮปอายุ2 ขวบสภาพก็น่าเวทนาคือท้ายที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่องค์กรการกุศลของทางเดนมาร์กก็รับตัวโฮปไว้ดูแลครับเพราะว่าโฮปนั้นอยู่ในสภาพผอมแกรนพุงโรก้นปอดมีปัญหาท่อปัสสาวะเปิดต่ำด้วยท้ายที่สุดนะครับก็เลี้ยงดูฟูมฟักแล้วเจ้าหนูโฮปตอนนี้ล่าสุดภาพที่เผยแพร่ออกมาอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นตามวัยครับแต่งตัวสะอาดสะอ้านแล้วก็แบกกระเป๋าเป้ไปโรงเรียนเป็นภาพที่คนแชร์กันไปหลายหมื่นครั้งทีเดียวสิ้นปี 2559 ที่ผ่านมาครับนิตยสารชื่อดังของเยอรมนียกให้มิสโลเวนคนนี้นี่แหละครับเป็นบุคคลสร้างแรงบันดาลใจประจำปีแซงหน้าทั้งสมเด็จพระสันตะปาปาแซงหน้าทั้งบารักโอบามาเพราะว่าบรรณาธิการเขาให้ข้อมูลว่านี่คือหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของผู้หญิงคนหนึ่งที่เลี้ยงดูเด็กที่ไม่รู้จักเลยนะครับแต่ว่าเขาไม่มีที่พึ่งเขาไม่มีทางไปถูกหาว่าเป็นกาลกินีก็เอามาเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ได้แบบนี้ครับ
ค่ะ คุณโลเวนนี่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนได้นับล้านเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่น่าชื่นชมไม่น้อยค่ะ